จุดหมายปลายทางของผมคืออำเภอบ่อเกลือ โดยใช้เส้นทางลอยฟ้าที่ลัดเลาะไปตามเนินเขาสูงเกือบตลอดเส้นทาง ผมใช้เวลาราวๆหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็มาถึงไอคอนสำคัญของถนน ที่เป็นเสมือนจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวไปซะแล้ว ไม่รู้ใครหน่อช่างมีจินตนาการล้ำเลิศ ที่มองโค้งของถนนในช่วงนี้เป็นหมายเลขสาม แล้วก็ตั้งชื่อเสร็จสรรพเรียบร้อยว่าถนนหมายเลขสาม ก่อนจะถึงถนนหมายเลขสามนั้น บรรยากาศคึกคักทีเดียว มีรถจอดอยู่สองข้างทาง บริเวณนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาต่างก็อยากจะเก็บภาพของตัวเองไว้เป็นที่ระลึกกัน
หนึ่งสองสามสองสองสาม
ก็ดูถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดีนะครับ ระหว่างคนใช้รถกับนักท่องเที่ยว